เด็กๆเอาหนังสือมาเตรียมพร้อมกันคะ เอามายังคะลูก หนังสือมาดูไปพร้อมนะคะวันนี้เราจะไม่ลง ไอ้นี่ เด็กๆมาดูนะคะ เกี่ยวกับการเกิดลม
ครูพจน์พจนาดอกตันยงค่ะ
เด็กๆได้ยินเสียงไหมลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
วันนี้ครูกับรับบี้มาเที่ยวทะเลกันค่ะ
มีลมพัดรับบี้เย็นสบายมากเลยค่ะครูพจน์
ค่ะ
รับบี้ชอบมาเที่ยวทะเลเพราะมีลมพัดแบบนี้นะคะ
ครูก็ชอบเหมือนกันค่ะ เอ๊ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร
ได้ยินเสียงไหมลูก
บี้ทราบไหมคะ รับบี้ตอบว่าอะไรคะ
รับบี้เคยเรียนตอนป.3 รับ บี้ว่าลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณสองบริเวณ
อันนี้เกี่ยวกับการเกิดลมซึ่งเราจะออกข้อสอบด้วยนะคะเรื่องนี้
โดยอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า จะเคลื่อนที่สูงขึ้น และอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ค่ะ ถูกไหมคะครูพจน์
คำตอบของรับบี้จะถูกหรือเปล่าเนาะ
ประกาศครับประกาศพ่อแม่พี่น้อง จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เขาได้รายงานว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ขอให้พี่น้องระมัดระวัง อันตรายจากฝนตกหนัก และที่ตกสะสม และชาวเรือโปรดระมัดระวังในการเดินเรือด้วยครับ
ช่วงนี้มีมรสุมพัดผ่านเหรอเนี่ย
ครูคะ จากเสียงประกาศมรสุมที่เขาพูดถึงคืออะไรเหรอคะ รับบี้ได้ยินจากข่าวบ่อยๆค่ะ
แล้วรับบี้คิดว่ามรสุมคืออะไรคะ
รับบี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่คิดว่าเป็นฝนพายุค่ะ
งั้นวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดลม มรสุม รวมทั้งลมบก ลมทะเลด้วยค่ะ
มีเรื่องที่รับบี้ยังไม่รู้อีกด้วยค่ะ เย้เย้เย้รับบี้อยากเรียนรู้แล้วค่ะ
วันนี้ครูจะชวนนักเรียนและก็รับบี้มาอ่านเรื่องที่1ค่ะ การเกิดลมบก ลมทะเล และมรสุมค่ะ อ่านเนื้อเรื่องแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายการเกิดลม บอกความแตกต่างระหว่าง
ใครเข้ามาทีหลังบอกคุณครูด้วยนะลูก
ลมบก ลมทะเล และมรสุมค่ะ รวมถึงยังบอกได้ว่ามรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยนั้นมีอะไรบ้างนะคะ
โอ้โห วันนี้รับบี้จะได้อ่านเรื่องราวและได้มีความรู้หลายอย่างเลยค่ะ ดีจังเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกัน เรามาดูหัวข้อคิดก่อนอ่านกันค่ะ ซึ่งมีอยู่ 3 คำถามดังนี้ค่ะ นักเรียนลองอ่านคำถามและลองตอบคำถามกันดูนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้เพื่ออ่านและตอบคำถามกันได้นะคะ หลังจากตอบเสร็จแล้วก็กดเล่นต่อได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบกันว่าอย่างไรบ้าง นักเรียนจะได้กลับมาตอบคำถามนี้อีกครั้ง หลังจากที่อ่านเนื้อเรื่องกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูกันว่าในเนื้อเรื่องมีคำสำคัญอะไรบ้าง คำแรก คำว่า ลมบก ลมทะเล land breeze and sea breeze คำสองคำนี้มีความหมายแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ รับบี้ล่ะคะ
รับบี้คิดว่าแตกต่างกันค่ะ โดยลมบกเป็นลมที่เกิดอยู่บนบก แล้วลมทะเลก็เป็นลมที่เกิดอยู่ในทะเลค่ะ ถูกไหมคะครูโพส
เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องแล้วมาตรวจสอบคำตอบนี้กันอีกทีนะคะ ยังมีคำสำคัญอีกหนึ่งคำนะคะ
คำนี้รับบี้ขออ่านเองได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
มรสุม Monsoon
คำนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่าหมายความว่าอะไร เดี๋ยวนักเรียนได้ไปอ่านเนื้อเรื่องและลองหาความหมายของคำว่าลมบก ลมทะเล และมรสุมกันด้วยนะคะ
รับบี้จะตั้งใจอ่านค่ะ
เนื้อเรื่องมีอยู่4ย่อหน้าค่ะ รับบี้พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปอ่านกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนอยากอ่านเนื้อเรื่องนี้ด้วยตนเอง ก็สามารถกดพักวิดีโอไว้ แล้วเมื่ออ่านเสร็จแล้วกลับมากดเล่นต่อได้เลยค่ะ
อันนี้อยู่ในหนังสือเรียนของเด็กๆก็มีนะคะ เด็กๆดูประกอบไปพร้อมที่คุณครูบอกให้เอาหนังสือเรียนมา ลมบกลมทะเลนะคะ นี่อยู่ในหนังสือเรียนของเด็กๆลมบกลมทะเลจะเป็นลม
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะลูกเข้ามาทีหลังบอก
สศิวัฒน์ครับ
อ๋อสศิวัฒน์เลขที่เท่าไหร่คะ
เลขที่7ครับ
โอเคค่ะสศิวัฒน์มาแล้วติ๊กให้แล้วนะคะวันนี้เรายังไม่ลงแบบฝึกหัดนะคะสศิวัฒน์ คุณครูจะให้ทบทวนความรู้นะคะเพื่อที่เราจะเตรียมตัวสอบเรื่องที่เราจะสอบคือการเกิดลมบกลมทะเลลมมรสุมนะคะเรามาดูลมบกลมทะเลจากคลิปเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่านะคะเป็นลมประจำถิ่นเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่งนะคะซึ่งเกิดในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน นะคะส่วนลมมรสุมเป็นลมประจำฤดู ที่เกิดบริเวณเขตร้อนของโลกมรสุมเกิดในบริเวณระดับกว้างนะคะระดับทวีป แต่ถ้าเป็นลมบกลมทะเลมันจะเกิดในบริเวณที่เป็นชายฝั่งทะเล แต่ถ้าเป็นมรสุมนี่จะเกิดในระดับทวีปนะคะอันนี้คือความแตกต่างมันมีในข้อสอบนะคะเด็กๆดูในหนังสือเรียนเด็กๆด้วยนะคะใครเข้ามาทีหลังแล้วลูกตอนนี้เด็ก18ครูหนึ่งใครเข้ามาคะ บอกด้วยค่ะลูก ไปนะคะไปต่อ
พระนินันท์คงสนุนครับ
อะไรนะคะ
พระนินันท์คงสนุนครับ
อ๋อพระนิดนันคงสนุนโอเค พระนิดนันคงสนุน เดี๋ยวหาก่อนนะคะพระนิดนัน โอเคเลขที่19ใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ไปแล้วดูต่อนะคะเด็กๆเตรียมตัว เด็กๆเอาหนังสือมา ลมบกลมทะเลและมรสุมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
อ่านจบกันแล้วใช่ไหมคะ
อ่านจบแล้วค่ะ
ดีค่ะ ครูก็มีคำถามนะคะ เพื่อทบทวนสิ่งที่ได้อ่านกันไปแล้ว คำถามแรกถามว่า คลื่นที่เกิดขึ้นในทะเล เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ แล้วรับบี้ล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
รับบี้ตอบว่า คลื่นที่เกิดขึ้นในทะเลเกิดจากลมค่ะ ลมพัดแรงก็จะเกิดคลื่นที่มีขนาดใหญ่ ถ้าลมพัดไม่แรงก็จะเกิดคลื่นที่มีขนาดเล็กค่ะ
เก่งมากค่ะรับบี้
คลื่นในทะเลมันเกิดจากลมนะคะในการเคลื่อนที่
ต่อมานะคะ เราใช้ประโยชน์จากลมในการทำสิ่งใดคะ
เราใช้ประโยชน์จากลมอย่างไรบ้าง
นักเรียนตอบว่า
เดี๋ยวจะถามเด็กๆนะคะเราใช้ประโยชน์ จากลมเนี่ยทำสิ่งใดบ้างเอากล้องว่าใช้ มีประโยชน์ยังไงคะลมเนี่ย
ลมเหรอครับ
ค่ะ ประโยชน์ของลม เล่นกีฬาได้ไหมลูก
เล่นได้ครับเล่นกีฬาแบบ
อาศัยพลังงานลมเช่นกีฬาอะไรคะ กีฬาอะไรที่ใช้พลังงานลม เรือใบใช้พลังงานลมไหม
กีฬา โต้คลื่นครับ
โอ้ได้โอเค เรือใบแล้วก็อะไรอีกเล่นว่าวเคยเห็นไหมคะ นั้นก็ใช้พลังงานลมนะคะ
ว่าอะไรคะ
มาดูต่อ
รับบี้ล่ะคะ
เราใช้ประโยชน์จากลมในการเล่นเรือใบ
เรือใบเห็นไหมคะกีฬานี้ใช้พลังงานลม
และเล่นกระดาน โต้คลื่นค่ะ
นอกจาก กระดานโต้คลื่น
รับบี้อยากเล่นบ้างจังค่ะ
เหมือนที่ก้องพูดเมื่อกี้
วันนี้คลื่นมีขนาดเล็ก น่าเสียดายจัง ไว้ครั้งหน้าเราไปเที่ยวทะเลในวันที่มีคลื่นขนาดใหญ่กันนะคะ
ไม่ได้
รับบี้จะได้เล่นกระดานโต้คลื่น
เอามาแล้วอยู่กับพี่นี่เดี๋ยวนะคะเด็กๆเดี๋ยวเติมให้
ด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ ดีค่ะ
เดี๋ยวนะ จ้ะ
ตอนนี้นักเรียนและรับบี้รู้หรือยังคะว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร
มันอยู่ใน มันอยู่กับพี่เน
ไม่อีกที่ขาเหยียบใส่เจลอ่ะ อันที่ใส่เจลเราสองข้าง
เหมือนกับที่รับบี้ตอบไว้แล้วล่ะค่ะ
ก็อยู่นู่นไงพี่หน่อยเอาไป
รับบี้ก็เก่งนะเนี่ย
อันสูงหน่อย
ลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณสองบริเวณ โดยอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเคลื่อนที่สูงขึ้น
เด็กๆดูนะคะ
และอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ การเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดลมค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาเย็นนี้แหละเดี๋ยวเอามาเติม
เยี่ยมมากค่ะรับบี้ นักเรียนตอบได้เหมือนกับรับบี้ไหมคะ จากเนื้อเรื่องที่เราอ่านไปนะคะ เราพบว่ามีลมหลายประเภทค่ะ เอ๊ะแล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดลมประเภทต่างๆคะ
มาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดลมนะลูก
นักเรียนตอบได้ไหมคะ
อันนี้ก็ออกข้อสอบ
จากเรื่องที่อ่านนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดลมประเภทต่างๆนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับลักษณะการเกิด พื้นที่ที่เกิด และช่วงเวลาการเกิดค่ะ ทำให้เราได้ยินการเรียกชื่อลมประเภทต่างๆนะคะ
อันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เกิดลมเด็กๆเขียนไว้ด้วยนะคะออกข้อสอบนะคะปัจจัย ติ๊กไว้นะคะในหนังสือก็ได้นะลูกครูบอกให้เอาหนังสือมาดูแล้วขีดไว้ด้วยว่าอันไหนที่ออกข้อสอบปัจจัยที่ทำให้เกิด ลมนะคะเกิดลมประเภทต่างๆ เขียนไว้ด้วยนะคะประเภทต่างๆนะคะมีอยู่3อย่างคือลักษณะการเกิด จะทำให้นะคะลักษณะการเกิดลมการเกิด2 พื้นที่
หน้าไหนครับ
ฮะ
หน้าไหนครับ
อยู่ในหนังสือมีไหมลูกถ้าไม่มีเขียนเพิ่มเลยค่ะเอาดินสอมาเขียนไว้ในหนังสือเลย
ผมมีหนังสือผมมีหนังสืออยู่ครับ
ต่อไป อ๋อมีหนังสือใช่ไหม
ครับ
ดูในหนังสือสิลูกช่วงเวลาการเกิด แล้วก็ดินสอมามาร์กไว้ว่านี่ออกข้อสอบ เห็นไหมคะ
ตรงไหนครับครูหน้าไหนครับจะได้หาเจอ
การเกิดลมบกลมทะเลเห็นไหมคะ หน้า10เห็นไหมลูก
ครับ
เห็นไหมคะเขียนมาด้วยปัจจัยที่ทำให้เกิดการเกิดลมมี3อย่าง ปัจจัยที่ทำให้เกิดลมนะคะประเภทต่างๆมี3อย่างคือลักษณะการเกิดพื้นที่ที่เกิดแล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดลมนะคะทำให้เกิดลมชนิดต่างๆมีอยู่3อย่างครูอาจจะถามว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นปัจจัยข้อใดต่อไปนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดลมประเภทต่างๆก็อาจจะเป็นลักษณะการเกิดขอไข่พื้นที่ที่เกิดคอควายช่วงเวลาที่เกิดงองูถูกทุกข้อแบบเนี้ย ง่ายๆโอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นเราต้องจำ3อย่างถ้ามี3อย่างนี้คือปัจจัยที่ทำให้เกิดลมคือลักษณะการเกิดพื้นที่ที่เกิดแล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดลักษณะการ
อันนี้ให้เขียนลงสมุดใช่ไหมครับครู
ในหนังสือเราอ่ะลูกเขียนต่อลงไปในหน้าที่10เลยใช้ดินสอเขียนก็ได้
ครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดลม มีในข้อสอบนะคะ ข้อสอบกลางภาค วันนี้เรายังไม่ลงแบบฝึกหัดยังไม่ลงสมุดแต่เราดูที่หนังสือเรื่องไหนที่ออกข้อสอบคุณครูก็จะย้ำให้เด็กๆโอเคไหมคะลูก มีอยู่3อย่างนี้นะคะ
ครับ
โอเคไปต่อนะคะลูก
อย่างเช่น ลมประจำฤดู ลมประจำถิ่นค่ะ
ครูคะ ลมประจำถิ่นกับลมประจำฤดูเป็นยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะรับปี้ ลมประจำถิ่นนะคะ ก็เป็นลมที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆ ตามลักษณะภูมิประเทศค่ะ ส่วนลมประจำฤดู เป็นลมที่เกิดขึ้นในภูมิภาค บริเวณกว้าง และเป็นลมที่พัดเป็นเวลานานตลอดฤดูของทุกปีค่ะ
ตรงนี้จะมีข้อสอบเขาถามว่าลมชนิดใดเป็นลมประจำถิ่น เมื่อกี้บอกไปแล้ว
ลมบกลมทะเลครับ
อะไรนะคะ
ลมบกลมทะเลครับ
ใช่ นะคะลมบกลมทะเลเป็นลมประจำถิ่นใช่ไหมคะโอเคนะมีในข้อสอบนะลูก ง่ายๆข้อสอบวิทยาศาสตร์ง่ายๆอยู่ในบทเรียน
แล้วจากเนื้อเรื่องที่อ่าน นักเรียนและก็รับปี้ทราบไหมคะว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุม เป็นลมประเภทใดคะ
ข้อเนี้ยรับปี้ตอบได้ค่ะ ลมบกลมทะเลเป็นลมประจำถิ่น ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูค่ะ
เห็นไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ลมบกลมทะเลเป็นลมประจำถิ่นส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูนะคะมันก็จะอย่างเช่นตอนนี้เราได้รับอิทธิพลนะคะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเข้าทางภาคเหนือ นะคะเฉียงเหนือของประเทศไทยทำให้ภาคอีสานของเราเนี่ยหรือภาคเหนือของเราเนี่ยมีอุณหภูมิเป็นไงลูก ลดต่ำลงคือเย็นอันนั้นกลายเป็นฤดูอะไรคะ ฤดูอะไรลูก ฤดูหนาวส่วนลมนะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดห่างเข้าทางภาคใต้ของประเทศไทยจะทำให้เกิด ฤดูอะไรลูกในภาคใต้ ตอนนี้ภาคใต้เป็นฤดูอะไร เพราะว่าได้รับอิทธิพลของลมมรสุมตะวัน ตกเฉียงใต้คือ ฤดูอะไรลูกภาคใต้ได้ดูข่าวไหมเกิดอะไร เกิดน้ำอะไร
เกิดมรสุมครับ
เกิดมรสุมก็คือเกิดน้ำท่วมใช่ไหมคะตอนนี้ภาคใต้ของเราบางจังหวัดเกิดน้ำท่วมเพราะว่าได้รับมรสุม อิทธิพลของลมมรสุมตะวัน นะคะตกเฉียงใต้เข้าทางภาคใต้ของประเทศไทยมันก็จะทำให้ภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยเป็นฤดูฝน ตรงกันข้ามกับภาคเหนือหรือภาคอีสานของเราเป็นฤดูหนาวนั่นเองลมก็จะแตกต่างกันนะคะ ลมบกลมทะเล เขียนไว้ด้วยนะคะเด็กๆลมบกลมทะเล เป็นลมประจำถิ่นเป็น ลมทะเลเป็นลมประจำถิ่นนะคะ ส่วนมรสุม เป็นลมประจำฤดูลมประจำ ฤดูนะคะ โอเคนะคะมีในข้อสอบนะครูอาจจะถามว่า นั่นแหละลมชนิดใดเป็นลมประจำถิ่นเด็กๆตอบได้นะคะ โอเคไปต่อ
รับบี้ แล้วประเทศไทยมีมรสุมใดพัดผ่านบ้างคะ นักเรียนรู้ไหมคะ รับบี้ล่ะคะ รู้หรือยังคะ
รู้แล้วค่ะ มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เหมือนกับที่ได้ยินในประกาศเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
แล้วลมบก ลมทะเล และมรสุมเกิดบ้างคะ
มีในข้อสอบนะเนี่ยตรงนี้ลูก
นักเรียน
ข้อเนี้ยรับปี้ตอบได้ค่ะ ลมบกลมทะเลเป็นลมประจำถิ่น ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูค่ะ
ครูย้อนให้ดูเพื่อให้เด็กๆจะได้จำนะคะ
ถูกต้องค่ะรับบี้
ประเทศไทยมีลมมรสุมใดพัดผ่านบ้างก็คือ
แล้วประเทศไทยมีมรสุมใดพัดผ่านบ้างคะ นักเรียนรู้ไหมคะ
ลมมรสุม
รับบี้ล่ะคะ รู้หรือยังคะ
รู้แล้วค่ะ มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เหมือนกับที่ได้ยินในประกาศเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ใครเข้ามาทีหลังคะลูก ชื่อน้องอะไรคะ ตกเฉียงใต้มีในข้อสอบนะ ครูอาจจะถามว่าประเทศไทยมีลมมรสุมใดบ้างพัดผ่าน ได้แก่ข้อไหนก็อาจจะเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ อาจจะเป็นลมมรสุม เด็กๆจำได้นะคะ จำให้ได้2ข้อนี้ได้แล้วไปแล้ว นะคะมี20ข้อก็20คะแนนโอเคนะคะ ไปต่อเลย
แล้วลมบก ลมทะเล และมรสุม เกิดเหมือนหรือแตกต่างกันคะ
รับบี้คิดว่าแตกต่างกันค่ะ
แล้วรับบี้อธิบายต่อได้ไหมคะว่า ลมบก ลมทะเลและมรสุมเกิดแตกต่างกันอย่างไรคะ
ใครไม่บักลูก
ได้ค่ะ มีช่วงเวลาที่เกิดแตกต่างกันค่ะ ลมบกลมทะเลเกิดในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ส่วนมรสุมเกิดเป็นเวลานานตลอดฤดูหนึ่งๆค่ะ
นี่นะมีในข้อสอบนะคะเด็กๆนะ ตรงนี้นะคะลมบกลมทะเลเกิดในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ลมบกจะเกิดในเวลากลางคืนส่วนลมทะเลเกิดในเวลากลางวันช่วงเวลาแตกต่างกันแต่ถ้าเป็นมรสุมนะคะเกิดตลอดเวลานานในฤดูหนึ่งๆนะคะ
แล้วลมบก ลมทะเล มรสุม เกิดบริเวณที่แตกต่างกันอย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ
อันนี้ก็มีในข้อสอบเลยนะคะ
รับบี้ล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
นั้นเด็กๆต้องอ่านหนังสือ
ลมบกลมทะเลเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง ส่วนมรสุมเกิดบริเวณเขตร้อนของโลกค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะรับบี้ นักเรียนตอบคำถามได้ถูกต้องไหมคะ ครูคิดว่าทุกคนน่าจะตอบได้ถูกต้อง เก่งมากนะคะ
มีในหนังสือนะคะ
จากเนื้อเรื่องที่อ่านมีคำถามอะไรบ้างคะ ที่นักเรียนและก็รับบี้จะได้ไปหาคำตอบจากการทำกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ รับบี้ทราบไหมคะ
อ๋อ ก็มีคำถามว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุมเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างไรค่ะ
ใช่แล้วค่ะสองคำถามนี้จะได้ไปหาคำตอบกันนะคะ เอ๊ะแล้วตอนนี้นักเรียนบอกความหมายของคำสำคัญคำว่าลมบก ลมทะเล และมรสุมได้หรือยังคะ ลองตอบหน่อยสิคะ
มีอยู่ในหนังสือนะลูกหนังสือเรียนจะอยู่หน้าที่ 20นี่แหละเนี่ย
รับบี้ล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ
หน้า 17 ถึง
รับบี้บอกได้แล้วค่ะ ลมบกลมทะเลเป็นลมประจำถิ่นที่เกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง
22เนี่ย เด็กๆไปอ่านมาเลยเกี่ยวกับความรู้เรื่องการเกิดลมบกลมทะเลมีออกข้อสอบนะคะ
ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูที่เกิดบริเวณเขตร้อนของโลกค่ะ
เก่งมากค่ะ นักเรียนตอบได้เหมือนกับรับบี้ไหมคะ สำหรับวันนี้นักเรียนและก็รับบี้ลองสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอ่านเนื้อเรื่องตามความเข้าใจของตนเองหน่อยสิคะ ระหว่างที่นักเรียนสรุป นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ แล้วเมื่อสรุปเสร็จแล้วกลับมากดเล่นต่อได้เลยค่ะ
นะคะเด็กๆดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้แล้วเด็กๆลองเอาไปสรุปซิว่าสิ่งที่ได้เรียนมาเมื่อกี้ที่ครูทบทวนให้เกี่ยวกับการเกิดลมบกลมทะเลและมรสุมเด็กๆได้อะไรบ้างให้เด็กๆสรุปออกมาแล้วก็ นะคะส่งใน สรุปในสมุดนะลูก สรุปสิ่งที่ได้เรียนในชั่วโมงนี้แล้วก็ส่งใน ทำในสมุดอ่ะก้องเข้าใจไหมคะ
ครับ
ทำในสมุด ส่งเข้ามาในสมุดแล้วก็ตกแต่งให้สวย เอาสรุปจากที่ตัวเองเรียนมาเมื่อกี้เด็กๆจะได้จำได้ว่ามีอะไรบ้างใส่ในสมุดนะคะ ทำเป็น mind mapping ก็ได้หรือทำเป็นอะไรก็ได้วาดภาพประกอบก็ได้สรุปตามความเข้าใจ ใส่สมุดนะคะ เนี่ยก่อนที่เราจะใส่สมุดเนี่ยเราต้องทำไงก่อนเขียนวันที่ ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้ครูเพนให้การบ้านไปให้เด็กๆสรุปนะคะหัวข้อเมื่อกี้ผู้ที่คุณครูแคป ไว้ในไลน์กลุ่มห้องเห็นไหมคะให้เด็กๆลองสรุปในห้องในลงไปใน สมุดของตัวเอง เด็กๆเอาสมุดวิทย์ขึ้นมาเขียนวันที่ นะคะเขียนวันที่ แล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วก็ขึ้นหัวข้อว่า เนี่ย สรุปสิ่งที่ได้เรียนจากการเกิดลมบกลมทะเลและลมมรสุมเนี่ย นะคะ สรุปออกมาเป็นข้อๆหรือทำเป็น mind mapping หรือวาดภาพประกอบโอเคไหมคะ ใส่สมุดนะลูก นะ โอเคไหมโอเคไหมคะกล้อง ตอนนี้เราหายไป4 คนมีใครที่มาเพิ่มเติมบอกครูเพนหน่อย ภัทรากรยิ้มแย้มมายังลูก นัทนิชาใครมาเพิ่มบอกด้วยภูมิพัฒน์ มาไหม สุชาวดีมาไหม พานุวิทย์ชอบใหญ่ ใครมาเพิ่มคะลูก
ครูครับสุรชัยมาครับ
สุรชัยครูติ๊กให้แล้ว สุริรัตน์มายัง อ๋อสุชาวดีมาใช่ไหมคะลูกแต่ไม่บัก โอเคสุชาวดีมาใครอีกลูกพิมพ์แชทมาบอกก็ได้ถ้าไม่เปิดไม่ได้บอกคุณครูครูจะได้ติ๊กให้ ใครเนี่ยไม่มัดเลขที่17สุชาวดีติ๊กไปแล้ว โอเคค่ะลูก ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คือสุรีรัตน์ ภัทรากรยิ้มแย้ม ณัฐนิชา
อนิชามาค่ะ
โอเคณัฐนิชามานะโอเคค่ะนี่แหละ บุญญาพรนั้นลาครูใส่ไปให้แล้วภูมิพัฒน์มายังลูก พานุวิทย์ชอบใหญ่ นิชารีบุญเต็มหายไป4 คนนะคะ โอเคไหมเด็กๆเข้าใจไหม ทำลงไปในไหนลูก ในไหนคะกล้องบอกเพื่อนหน่อยสิ
สมุดครับ
สมุดถ้าเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้ถ้าไม่เสร็จพรุ่งนี้เราหยุด เรียนออนไลน์1 วันเด็กๆก็เอามาสรุปโดยดูจากในหนังสือเรียนก็ได้ตั้งแต่หน้า17อ่ะลูกจนถึงหน้า22เห็นไหมคะ จนถึงหน้า22เลยหน้า17ถึงหน้า22ในหนังสือเรียนอ่ะ ลองสรุปที่เราเรียนมาเมื่อกี้ซิเอาใจความสำคัญ มีออกข้อสอบด้วยนะคะ แล้วพอที่ถัดไปเดี๋ยวครูติวเกี่ยวกับภัยธรรมชาติให้เด็กๆนะคะ โอเคไหมเด็กๆมีอะไรสงสัยไหมในชั่วโมงนี้ลูกเหลือเวลาอีก5 นาที มีอะไรสงสัยไหมคะ ไม่มีคำในสมุดตกแต่งให้สวยงานแค่นี้นะคะ
ครับครูครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้หยุดเรียน1
ครับ
วันนะคะ
ครับผม
โอเค